บริษัท ดี แท็ก หรืออะไรเนี่ยนะครับก็ทำธุรกิจออนไลน์ นะครับ ด้วยการขายซิม แล้วก็แนะนำต่ออีกหกคน นะครับชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองก็แตกออกไปอีก แต่เขาทำทางเว็บไซต์ฮะ ถ้าใครเข้าไปในเว็บไซต์นะโอ้โหมีหลายบริษัทมาก อันนี้ทิ้งไม่ได้นะครับตอนนี้ผมกำลังจะบูมเรื่องตัวนี้เหมือนกัน มองไปตรงไหนก็มีแต่ปัญหานี่มีใครเจอไหมครับ ฮะ จะพลิกด้านไหนก็มีแต่ปัญหาหันซ้ายก็ปัญหาหันขวาก็ปัญหา เจอใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ก็สำคัญครับ เพราะว่าธุรกิจเราเป็นธุรกิจแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอปัญหาเนี่ยคุณต้องหัวเราะนะครับต้องยิ้มนะครับ ส่วนใหญ่พอเจอปัญหาแล้วไม่ยิ้มแล้วเลยนะครับ เพราะปัญหาเนี่ยมันก็เหมือนเราต้องมีข้อโต้แย้งนะครับถ้าคุณแก้ข้อโต้แย้งเขาได้มันก็จะหมดปัญหา คุณต้องทำตัวเหนือปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแก้ปัญหาคุณต้องมาแก้ปัญหาเอาปัญหามาคุยที่นี่ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปแก้เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นอาทิตย์เดือนหน้าเนี่ย ให้คุณปัญหาปัญหามาไปหาปัญหามาแล้วมาถามผม เข้าใจไหม จะได้ไปแก้ได้ ยาแพงอย่างเงี้ยนะ ยาแพงผมแก้ไปแล้วเมื่อกี้อ่ะแล้วมันถูกไหมล่ะ ขวดละพันเอาเอา ผมแก้ยาแพงโอ้โหแรงนะครับตอนนี้ผมทำคนเดียวอ่ะ ผมเอาก้อนหินหน้าบ้านเขามาก้อนหนึ่งล้างน้ำแล้วก็ขายเขาร้อยเดียวแล้วบอกให้เขาเลียเช้าเลียเย็น เลียยันลูกยันหลานเก็บไว้ในหิ้งพระเลยนะครับเจ็ดชั่วโคตรไม่มีสึก ขายร้อยเดียวครับโคตรถูกเลย แต่ไม่หายครับ กับของผมยาแพงแต่หายคุณต้องเลือกเอา ไม่มีที่ไหนแล้วครับของดีแล้วถูกไม่มีแล้วครับ แต่คุณต้องถามผมหน่อยว่าไอ้ยาของของผมเนี่ยมันสองพันเก้าอ่ะโคตรแพงเลย มันต้องดีแน่ๆถูกไหมครับเพราะถ้าไม่ดีมันจะแพงได้ไง แต่ถ้าไม่มีตังค์ก็คุยกัน แต่ว่าบอกของดีแล้วไม่ของแพงแล้วไม่ดีเนี่ยไม่มีใครเชื่อหรอกครับ เพราะมีแต่ของถูกแล้วดีเนี่ยไม่เชื่อ จริงไหมครับ แล้วก็ต้องแก้ไปแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะมีอ่ามีมีชีตแจกนะครับ เรื่องปัญหาหรือข้อโต้แย้ง ให้หาให้หามานะครับ แล้วเราจะมาวิเคราะห์ดูว่าไอ้ปัญหาเนี่ยมันมีเหมือนกันไหม แต่ละคนเนี่ยมันมีเหมือนกันไหม ถ้ามีเหมือนกันเยอะๆก็คือปกติใช่ไหมครับ เราไม่กล้าพูดเอง นะฮะคุณต้องทำตัวอย่าให้มีปัญหา วิธีก็คือเข้าโรงเรียนเรียนฮะ คุณถึงจะแก้ได้ ไอ้พวกพวกจบหมอมาพวกจบวิศวะอันนี้ต้องไปเรียนสี่ปีไหมครับ ก็ต้องเรียนทางนั้นนะ เออแต่ทำไมระบบเครือข่าย ไม่เรียน รู้แล้วหมดเลย แต่คนที่บอกรู้แล้วหมดเลยไม่มีใครสำเร็จเลย ไอ้คนที่ไม่รู้ต่างหากที่สำเร็จนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างที่นี่มีมีหลายคนนะครับ เอ่อป้ามาลีรู้จักป้ามาลีไหมครับ คุณเพ็ญจันทร์คุณสายบัวนี่ก็ไม่ได้จบปริญญาตรีใช่ไหม จะเป็นเรียนอยู่แล้วครับ ผมวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ ป้ามาลีเนี่ยโน้ตบุ๊กเขาอะ เห็นโน้ตบุ๊กเขาไหมครับแอบอยู่ที่เป็นไวท์บอร์ดเล็กๆกับโน้ตบุ๊กเขา เขียนโน้ตใช้โน้ตบุ๊กตัวนั้นนะครับจนกระทั่งตอนนี้ขึ้นตำแหน่ง manager น่าจะจบแค่ป .สี่ สังเกตดูให้ดีนะคนไม่มีความรู้กับไม่มีปัญหา คือเขาไม่คิดเยอะ แต่คนที่เรียนสูงสูงตอนนี้ณเวลานี้นะครับคนที่เรียนสูงสูงกับกับสำเร็จช้าครับ แปลกไหม น้ำล้นแก้วหมดเลยอ่ะ มันรู้หมดเขาเรียกในในสมองเนี่ยมันมันมันมีแต่เรื่องตลอด มีแต่ข้อโต้แย้ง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  คุณเพชรกับคุณสายบัวเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็เอาคนเข้ามาอย่างเดียวผมก็บรรยายที่เนี้ย แกก็เอาคนเข้ามาผมก็บรรยาย บรรยายข้างล่างบ้างข้างบนบ้าง บางเรื่องผมไม่รู้เรื่องผมก็ให้คนอื่นบรรยาย ใหม่ๆแล้วก็ค่อยๆนั่งฟังด้วยแล้วก็เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้มันก็จะเก่งขึ้นไปเอง นะฮะ โอเคนะครับอันเนี้ยอันเนี้ยทุกวันที่ต้นเดือนเรามีการเรียนรู้อย่างนี้นะครับเฉพาะตัวผมนะครับแต่เรามีทุกวัน แต่เป็นของเพรสเดนต์คนอื่นนะครับ วันที่สิบสองมีที่โคราชนะครับวันที่ยี่สิบนี้ก็มีที่ขอนแก่น ใครมีทีมงานก็คือเอาเข้าไปได้ เรียนให้มันเก่งครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่ต่างประเทศ อาจจะเป็นบริษัทตัวเอนะครับที่ผมไป search มาเขาก็เรียนกันทั้งนั้นนะฮะ เขาเรียก house meeting house meeting ก็คือการเรียนพอเรียนจากผมไปใช่ไหม กลับไปก็เรียกทีมคุณมาเลยห้าคนหกคน ก็ถ่ายทอดเขาเรียก house meeting กินกันไปคุยกันไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็มันก็จะสำเร็จเอง เรียนจากหนังสือ หนังสือตอนนี้มีเยอะมากนะครับซื้ออ่านซะบ้างพ่อรวยสอนลูกมีใครเคยอ่านไหมอย่างเงี้ย นะ ถ้าคุณอ่านพ่อรวยสอนลูกแล้วคุณจะรู้เลยนะครับ อย่างน้องที่ขายโทรศัพท์มาจากนครปฐมเนี่ยธุรกิจเดียวกับผมนะครับแต่ผมเครื่องไฟฟ้า ธุรกิจเดิมที่เราทำเนี่ยมันเหมือนกับพายเรือตามน้ำไปเรื่อย ทวนไม่ได้ทวนเจ๊ง <laughs> สมัยก่อนผมออกตลาดนัดเหมือนกันนะครับ ถ้าเขามีตลาดนัดเราต้องไปอย่างเงี้ยเขาเรียกต้องถ้าไปเปิดร้านคนเดียวไม่รอด แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเหมือนพายเรือทวนน้ำ นะฮะ อาทิเช่นสองมันมันจะไม่เหมือนกันเลย เด็กคนหนึ่งเนี่ยถูกสอนว่า เรียนเก่งๆนะลูก เจ้านายจะได้รักอย่างนี้พ่อแม่สอนให้เป็นลูกจ้างไหมครับ ฟังให้ดีนะครับ เรียนเก่งๆนะลูก เรียนจบแล้วเจ้านายจะได้รักปลูกฝังอย่างเงี้ยลูกไปทุกเช้าทุกเช้าเนี่ย ลูกอยากเป็นลูกจ้างไหมครับ ลูกเริ่มหาเจ้านายไหมครับ ลูกเลยมองหาเจ้านายคือกูจะไปเป็นเจ้ากูจะเป็นลูกจ้างใครดี นะฮะแต่อีกคนนึงบอกว่าเรียนเก่งๆนะลูก จะได้เป็นเจ้าคนนายคน ไอ้เด็กคนนี้หาลูกจ้างตลอด เออไอ้หานี่เรียนไม่เก่งไว้เดี๋ยวกูจบแล้วมันเป็นลูกจ้างกู จริงไหมครับแต่ส่วนเด็กคนแรกกลับมองหาเจ้านายตลอดเลย มันถูกปลูกฝังมาเพี้ยนไปหมดเลย นะฮะ อีกครอบครัวหนึ่งบอกว่า กินข้าวอย่างเดียวนะลูกห้ามคุยเรื่องงาน แต่อีกครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องงานตอนกินข้าว เพราะตอนกินข้าวมันรวมญาติจริงไหมครับ พ่อรวยสอนลูกสอนอย่างนั้น เคยไปกินข้าวกับทีมงานแล้วคุยเรื่องงานไหม แล้วผมทำตลอดไหม ถามว่าตอนนี้ผมไปช่วยทีมงานเนี่ยผมกินข้าวไหม เอาแล้วเข้าข่ายพ่อรวยสอนลูกไหมครับ คุณไปดูเลยวิธีทำผมเนี่ยเอามาจากพ่อรวยสอนลูกหมดเลย ดูไม่ออกเองอ่ะถ้าคุณไปอ่านหนังสือจะรู้เลยว่าอาจารย์ทศเฮ้ย เรียนแบบหนังสือมาเลยเว้ย แต่ พอกินข้าวคุยเรื่องงานกินข้าว มองว่ามันไม่ได้อะไร แต่มันได้สายสัมพันธ์จริงไหมครับ มันได้ทั้งงานได้ทั้งสายสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นพวกระดับผู้อำนวยการผอ.เนี่ยตอนที่เขาประชุมกันเขากินข้าวคุยนะ นอกจากพวกลูกจ้างเท่านั้นเองถึงจะนั่งฟังเฉยๆแล้วก็ แล้วตกลงเราจะเป็นผอ.หรือจะเป็นลูกจ้าง อะไรเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยวิชาการจัด มาก็มาเที่ยวเนี้ยที่จะลองรวมเพราะว่าดูเดี๋ยวมันทีมมันจะพยายามเกาะกลุ่มทีมให้มันติด นะฮะเพราะผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ย คนคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับเด็กใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาจะถามว่ามีเว็บไซต์ไหมอะไรไหม เขาไม่ถามบริษัทแล้วครับ แล้วเขาจะถามว่าทีมคุณมีทีมไหมทีมคุณแข็งแรงแค่ไหน ถ้าคุณไปบอกว่าตัวเองเอาตัวเองเป็นหลักนะเขาไม่เขาไม่ทำกับคุณหรอกครับ มันเหมือนขายประกันเลย ฟังแล้วเหมือนไหมครับเชื่อผมสิผมเนี่ยอยู่กับผมนะผมทำให้คุณรวยได้ ถ้าทำประกันผมนะผมดูแลคุณยี่สิบปีอย่างนี้เหมือนประกันไหมครับ แต่เครือข่ายเราไม่ใช่ประกัน เครือข่ายเป็นเหมือนทีมแมนยู ต้องพูดคำว่าแมนยูหรือหรือว่าเชลซี เขาถึงจะรู้จัก เขาเราต้องพูดคำว่า number one หรือจอยคอยเข้ามา เขาถึงจะรู้จักเขาถึงจะ